สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Blacklist นักเรียนลับบัญชีดำ อี พี ที่หนึ่ง เริ่มเรื่องมาที่นักเรียนชายคนนี้มีชื่อว่าทาฟิก อยู่โรงเรียนเอกอนันต์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่หลายๆคนอยากจะเข้ามาเรียน เพราะมีแต่เด็กเก่งทุกด้าน ระหว่างที่เขากำลังจะเดินเข้าโรงเรียน ก็เจอกับครูวันพเดชเป็นครูประจำชั้นของเขา ซึ่งมีข่าวลือเสียหายๆของครูคนนี้ว่า ชอบแอบเดินไปนอนที่อาคารเก่าหลังโรงเรียน และมาสายบ่อย ทำให้ทาฟิกสงสัยมากว่าครูวันเข้ามาสอนโรงเรียนนี้ได้ยังไง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของทาฟิกที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ นั่นก็เพราะว่าเขาต้องมาตามหาพี่สาวของตัวเองที่ชื่อฟ้า ที่จู่ๆก็หายไปจากโรงเรียนนี้แบบไร้ร่องรอย ตำรวจก็ยังหาตัวไม่เจอ ทำให้ทาฟิกตัดสินใจเข้ามาหาข้อมูลในโรงเรียนแห่งนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่พอเข้ามาอยู่ในโรงเรียน เขากลับรู้สึกผิดปกติอีกอย่าง ว่าทำไมเขาถึงเข้ามาอยู่ห้องบวยสี่ทับหกนี้ได้ ทั้งๆที่เขาเองก็สอบได้คะแนนดี หลังจากที่เรียนไปแล้วหนึ่งเดือน ทาฟิกได้สังเกตนิสัยของเพื่อนๆในห้อง ที่ดูไม่น่าจะเข้ากับเขาได้ คนนี้มีชื่อว่าแอนดิว ชอบแซะเขาและใช้คำพูดไม่ดีใส่ คนต่อมาคือไตเติ้ล ชอบใช้พลังกายแต่ไม่มีพลังหัว ส่วนคนนี้ชื่อว่าจินเบ คุยเก่งชอบเล่นมายากล คนนี้ชื่อว่าไม้บรรทัด เล่นแต่เกมไม่ชอบสุงสิงกับใครแต่เรียนเก่งมาก และคนสุดท้ายก็คือไฮไลท์ ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน และคอยห้ามเพื่อนๆไม่ให้ทะเลาะกัน ดูมีเหตุผลมากกว่าคนอื่น ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังปากระดาษเล่นกันอยู่ จู่ๆครูวันก็เดินเข้ามาพอดี ทำให้โดนกระดาษปาเข้าหัวอย่างจัง ครูวันเลยถามว่าใครเป็นคนทำ แต่ก็ไม่มีใครยอมรับ ครูก็เลยบอกว่าจะตัดคะแนนทั้งห้อง ทาฟิกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเซ็งมาก ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำ เขาเลยยอมรับไปแบบประชดว่าเป็นคนทำ ครูวันก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าโมโห ก่อนจะยิ้มออกมาและพูดว่าขอบใจมากครูง่วงอยู่พอดี ตาสว่างเลย พูดจบครูวันก็เดินกลับไปที่หน้าห้องและสอนหนังสือต่อ พอถึงช่วงพักกลางวัน ทางโรงเรียนมีการประชุมกีฬาสีกัน แก๊งนี้มีชื่อว่าผักผลไม้ เพราะทุกคนในแก๊งมีชื่อเป็นผักกับผลไม้ทุกคนเลย ระหว่างที่แก๊งผักกำลังเดินไปที่ประชุม เลมอนก็โดนลูกหลงอัดเข้าไปที่หัว ทำให้เธอโกรธมาก ก็เลยเตะลูกบอลกลับไป แต่รองเท้าก็ดันหลุดกระเด็น แล้วลอยไปโดนทาฟิกที่เดินผ่านมาพอดี เลมอนตกใจมากจนทำตัวไม่ถูก ทาฟิกก็เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าจริงจัง พร้อมกับถือรองเท้ามาด้วย ในขณะที่เลมอนกำลังจะขอโทษทาฟิก กรรมการนักเรียนที่ชื่อว่าไวกิ้ง ก็เดินเข้ามาถามว่ามีอะไรกัน ทำไมไม่รีบไปเข้าคณะสี ทาฟิกก็พยายามอธิบายว่าเขาโดนรองเท้าปาเข้าหัว แต่ไวกิ้งที่ไม่ชอบพวกห้องสี่ทับหกอยู่แล้ว ก็เลยพยายามหาเรื่องทาฟิกโดยการทำเสียงแข็งใส่ บอกให้เอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกง ก่อนจะโดนพาไปห้องปกครอง จากนั้นแก๊งผักกับไวกิ้งก็เดินเข้าไปคณะสี และพวกแอนดิวกับไฮไลท์ก็เดินมาพอดี แอนดิวก็บอกว่าอย่าไปหาเรื่องพวกนั้นดีกว่า ทาฟิกก็ถามกลับไปว่าพวกนั้นคือใคร แอนดิวก็บอกว่าพวกห้องคิงไง กับไอกรรมการนักเรียนนั่น ทางที่ดีอยู่ห่างๆไว้ดีกว่า ส่วนทางฝั่งของแก๊งผักก็คุยกันถึงเรื่องพวกสี่ทับหกว่าโรงเรียนของเราไม่น่ามีคนดุๆแบบนี้อยู่เลยและขออย่าให้ได้อยู่สีเดียวกันเลยแต่พูดไม่ทันขาดคำพวกห้องสี่ทับหกก็เดินเข้ามาในคณะสีเดียวกันทำให้แก๊งห้องคิงดูหงอยๆไปหลังจากนั้นรุ่นพี่ก็แนะนำครูประจำสีก็คือครูจินมณีและต่อด้วยจับคู่บัดดี้รุ่นพี่รุ่นน้องในสีโดยทราฟิกนั้นได้พี่โจเป็นคู่บัดดี้พอประชุมสีเสร็จทราฟิกก็มาเข้าห้องน้ำและได้ยินเสียงรุ่นพี่คุยกันถึงเรื่องบัดดี้รุ่นน้องเสียงพี่โจก็พูดขึ้นมาว่าเซ็งมากปีนี้ที่ได้ผู้ชายเป็นบัดดี้เพื่อนของพี่โจก็พูดต่อว่าดีแล้วเดี๋ยวก็เหมือนปีที่แล้วอีกหรอกฟ้าโจก็พูดต่ออีกว่ากูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผู้หญิงเขาวอนเองอ่ะผู้หญิงแบบนั้นกระดิกนิ้วก็มาละพอทราฟิกได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากและรีบวิ่งออกมาเจอพี่โจและเขาก็ได้เห็นข้อมือของพี่โจว่ามีกำไลข้อมือแบบเดียวกับที่พี่ฟ้ามีซึ่งพี่ฟ้าเคยพูดเอาไว้ว่ามีคนเคยซื้อกำไลข้อมือให้เธอทราฟิกเลยพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้เพื่อที่จะได้สืบหาข้อมูลต่อไป จากนั้นพี่โจก็ชวนทราฟิกมานั่งคุยนั่งเล่นกันทราฟิกก็เลยถามถึงเรื่องข่าวลือที่มีนักเรียนหายไปพี่โจได้ยินแบบนั้นก็ดูเหมือนจะมีท่าทางแปลกๆและรีบขอตัวไปซ้อมบาสทันทีเพื่อนของพี่โจก็เลยตอบแทนว่าหมายถึงคนที่ชื่อฟ้าใช่ปะคงหนีตามผู้ชายไปแล้วแหละเห็นติ่มๆแบบนี้นะใช่ย่อยเลยพอได้ยินแบบนั้นทราฟิกก็มั่นใจทันทีว่าเป็นพี่โจแน่ๆที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพี่ฟ้าตัดมาที่ทราฟิกกำลังเดินกลับบ้านพร้อมคิดหาวิธีต่อไปเพื่อสืบเรื่องนี้ให้ได้ระหว่างนั้นเองแอนดิวกับไฮไลท์ก็เข้ามาทักแต่ทราฟิกก็ไม่สนใจกันมันจะเดินหนีไปแอนดิวก็พูดขึ้นมาว่าพี่น้องนี่เหมือนกันเลยเนาะพอทราฟิกได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากเขาเลยเข้ามาถามแอนดิวว่าหมายความว่ายังไงรู้จักพี่กูได้ยังไงแอนดิวก็บอกว่าไม่รู้จักหรอกแต่นามสกุลมึงอะเหมือนกันทราฟิกก็ถามต่ออีกว่าแล้วที่มึงบอกว่านิสัยเหมือนกันหมายความว่ายังไงแอนดิวก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเขาได้ยินคนอื่นมาว่าพี่ฟ้ารักสันโดษชอบอยู่คนเดียวเหมือนมึงไงส่วนไฮไลท์ก็พูดขึ้นมาว่าสาเหตุที่มาเรียนที่นี่เพราะอยากตามหาพี่ที่หายไปสินะทราฟิกก็บอกว่าใช่แอนดิวก็เลยจะช่วยตามหาแต่ทราฟิกก็ปฏิเสธไฮไลท์ก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่าแล้วถ้าพี่มึงต้องการคนช่วยอยู่ตอนนี้ล่ะคนเดียวจะตามหาทันหรอยิ่งช้าโอกาสที่เขายังจะมีชีวิตอยู่ก็น้อยลงทราฟิกได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสงสัยว่าทำไมสองคนนี้ถึงอยากจะช่วยเขาแอนดิวก็เลยบอกเหตุผลไปว่าเขาอยากจะเปิดโปงความลับดำมืดในโรงเรียนนี้เพราะเขาเชื่อว่ามันต้องมีความลับซ่อนอยู่แน่ๆส่วนทราฟิกก็ได้ประโยชน์ไปด้วยถ้าหาพี่ฟ้าเจอทราฟิกได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบตกลงตัดมาที่ทั้งสามคนช่วยกันวางแผนเพื่อตามติดชีวิตพี่โจเผื่อว่าจะได้ข้อมูลเรื่องพี่ฟ้ามากขึ้นแต่ระหว่างที่ทราฟิกกำลังไล่ตามพี่โจอยู่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังทะเลาะกันในห้องน้ำหญิงพอเข้าไปก็เห็นว่าเลมอนกำลังโดนพวกแก๊งไลลาหลานผอเล่นงานอยู่ซึ่งสาเหตุนั้นมาจากที่เลมอนไปบอกครูว่าแก๊งไลลาแอบหยิบข้อสอบออกมา จากนั้นทาฟิกก็รีบพาเลมอนออกไปจากพวกแก๊งไลลาก่อนที่เขาจะไปหาพวกแอนดิวที่รอเฝ้าพี่โจอยู่พอไปถึงตึกเก่าหลังโรงเรียนแอนดิวก็บอกว่าพี่โจแอบเข้าไปข้างในนี้ซึ่งเป็นตึกที่นักเรียนห้ามเข้าเพราะกำลังซ่อมบำรุงอยู่ระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังหาวิธีเข้าไปทันใดนั้นเองไวกิ้งก็โผล่ออกมาจับได้และพาทั้งสามคนไปพบผอ.ที่ห้องปกครองผอ.ก็เลยสั่งให้ไวกิ้งคอยจับตาดูพวกเขาและห้ามไม่ให้พวกเขาเข้าไปในพื้นที่นั่นอีกพร้อมกับพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าทำตัวเป็นแกะดำฝ่าฝืนกฎของโรงเรียนจะไม่เอาไว้แน่หลังจากที่ทั้งสามคนออกมาจากห้องผอ.พวกเขาก็มานั่งวางแผนกันใหม่ว่าจะตามตัวพี่โจยังไงเพราะโดนไวกิ้งคอยตามอยู่ตลอดระหว่างนั้นเองทาฟิกก็เริ่มหงุดหงิดที่ทำอะไรมากไม่ได้เขาก็เลยเดินไปที่ตึกเรียนและก็ได้เจอกับรูปของพี่ฟ้าที่มีคนมาเขียนด่าไว้ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจมากเลยหยิบรูปพี่ฟ้าออกมาฉีกทิ้งเลมอนที่เดินมาเห็นพอดีก็บอกว่าห้ามทำลายของโรงเรียนที่ติดไว้เด็ดขาดทาฟิกก็เลยโชว์รูปพี่ฟ้าที่โดนเขียนให้ดูเลมอนก็เลยบอกว่างั้นก็ทิ้งไปเลยก็ได้แถมยังพูดอีกว่านายชอบพี่ฟ้าเหมือนกันหรอฉันเป็น เอฟ ซี พี่เขาเลยนะขนาดพี่โจยังชอบเลยพอทาฟิกได้ยินแบบนั้นก็เลยถามเลมอนว่ารู้เรื่องของพี่ฟ้ากับพี่โจด้วยหรอเลมอนก็ตอบกลับไปว่าเห็นว่าพี่โจตามจีบเป็นปีเลยนะฉันก็ไม่ค่อยชอบพี่โจเท่าไหร่หรอกก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ฉันช่วยถามเพื่อนๆให้ได้นะพูดจบทาฟิกก็เดินหนีไปตัดมาที่ทาฟิกได้แอบเข้ามาในห้องเก็บข้อมูลนักเรียนเพื่อหาแฟ้มประวัติของพี่ฟ้าแล้วก็พบว่าไม่มีแฟ้มของพี่ฟ้าอยู่ระหว่างที่เขากำลังหาอยู่ครูวันก็เดินเข้ามาพอดีและบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่นักเรียนจะเข้ามานะออกไปได้แล้วฉันจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทาฟิกก็บอกไว้ว่ามันก็ไม่ใช่ที่มาแอบหลับเหมือนกันนะครับผมกำลังตามหารุ่นพี่ที่ชื่อว่าฟ้าอยู่รู้ไหมครับว่าแฟ้มหายไปได้ยังไงครูวันก็ไม่ยอมตอบแถมยังไล่ทาฟิกให้ออกไปจากห้องนี้ทางฝั่งของเลมอนเองก็เริ่มอยากจะรู้เรื่องพี่ฟ้ากับพี่โจขึ้นมาเธอเลยถามเพื่อนๆในกลุ่มดูเผื่อว่าจะรู้ข้อมูลและเลมอนก็ได้เอาข้อมูลมาบอกกับทาฟิกเรื่องที่พี่โจอยู่ในแก๊งหัตถ์เทวะด้วยเป็นแก๊งที่ใครได้ยินก็ต้องกลัวแก๊งนี้ชอบนัดเจอกันที่โรงยิมหลังเลิกเรียนหลังจากนั้นทาฟิกก็ได้เอาข้อมูลไปบอกกับเพื่อนทั้งสองคนเพื่อให้ระวังตัวกันมากขึ้นเพราะเรื่องนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ไล่ตามติดพี่โจตามแผนที่วางกันไว้แต่ระหว่างที่แอนดิวกำลังเดินตามพี่โจอยู่ก็ดันเจอกับไวกิ้งเข้าเขาเลยรีบหาทางหนีออกมาและมาหลบอยู่หลังพุ่มไม้แต่ทันใดนั้นเองจู่ๆใครบางคนก็เอาถุงดำมาครอบหัวทั้งสามคนและเอาไปปล่อยไว้ที่ตึกร้างหลังโรงเรียนทาฟิกตื่นขึ้นมาก็พบว่าเขาและเพื่อนถูกมัดไว้กับเก้าอี้ไฮไลท์ที่พกของเอาไว้ในรองเท้าเขาก็ส่งให้แอนดิวช่วยตัดเชือกให้และทั้งสามคนก็วิ่งหนีออกมาจากตึกร้างได้แต่ระหว่างที่กำลังจะปีนกำแพงหนีเพื่อข้ามกลับเข้าไปในโรงเรียนพวกที่จับทั้งสามคนก็วิ่งตามกันมาและตะโกนเสียงดังว่ามันอยู่นู่นทาฟิกเลยให้แอนดิวกับไฮไลท์หนีข้ามไปก่อนส่วนเขาก็วิ่งเข้าไปแอบในห้องเก็บของและรอให้พวกนั้นกลับไป หลังจากเวลาผ่านไปหลายวัน ทาฟิกก็ยังไม่รู้ว่าพวกที่จับเขาคือใครกันแน่ ไหนจะแก๊งที่ไปโจกับแก๊งหัตเทวะอีก ทำให้เขาเริ่มหนักใจว่าอาจจะเกินกำลังตัวเองไปหรือเปล่า จากนั้นทาฟิกก็เดินเข้าไปในห้องเรียน และได้เจอกับจดหมายดำที่วางอยู่บนโต๊ะของเขา พร้อมกับมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า ให้โยนหินลงบ่อเต่า แล้วเต่าจะมาหา ทาฟิกก็เลยไปที่บ่อเต่า และลองทำตามที่จดหมายนั้นบอกดู เพราะตอนนี้ลำพังตัวเขาไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้แล้วหลังจากที่โยนหินลงไป ครูวันก็ปรากฏตัวออกมา และพาทาฟิกไปที่ตึกร้างหลังโรงเรียน พอขึ้นไปถึง เขาก็ได้รู้ทันทีว่าครูวันไม่ใช่ครูธรรมดา แถมยังเป็นหัวหน้ากลุ่ม Blacklist ซึ่งสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดก็คือเพื่อนในห้องของเขานั่นเอง และ อี พี ที่หนึ่งก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย